สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สองนะคะ ของว่าด้วยเรื่องของการสมัครเอ่อ Corporate ออนไลน์นะคะ หลังจากที่เรายื่นใบสมัครนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยอพอเราสมัครไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาดูดูใบสมัครของเราเนาะ เนี่ยเมื่อเราคลิปที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ พี่จะเขียนไว้คลิปที่หนึ่งเรื่องการ ว่าด้วยเรื่องของการสมัครนะคะ การสมัคร นะคะ ไปได้ย้อนดู เดี๋ยวพี่จะเรียงลำดับตามตามคลิปไว้ให้นะคะ ว่าพี่ทำทำคลิปเรื่องอะไรไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ พี่ลง ลงคลิปนี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือทำ ตามคลิป ว่าด้วยเรื่องของการสมัคร อันนี้พี่ทำคลิปว่าด้วยเรื่องของการสมัครไปแล้วนะคะ คราวนี้คลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะคะ เราก็ปริ้นใบสมัครออกมานะคะ ปริ้นใบสมัครออกมา ครั้งแรกในสมัครครั้งแรก มันจะให้เราสมัครแค่สองบัญชีก่อน ก็คือบัญชีที่หนึ่งเนี่ย เอาไว้รับเงินนะคะ ไว้รับเงิน เอ่อก็อย่างที่พี่บอกว่ามันจะผูกกับตัวนี้นะคะ ผูกกับระบบ ไลน์ แอด นะคะ ผูกกับระบบ ไลน์ แอด ตัวที่เอาไว้รับชำระภาษีค่ะ คนที่เข้ามาตัวนี้นะคะ คนที่เข้ามากำหนดตัวนี้จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผอ.นะคะกำหนด การรับชำระเงิน ตัวนี้บัญชีที่หนึ่งนะคะ มันจะนำมาใช้ในการปริ้นแบบฟอร์มตัวนี้เพื่อส่ง ในการประเมินแจ้งภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้ายอะไรพวกนี้นะคะ <coughs> มันก็จะผูกกับ บัญชีนี้นะคะ ดังนั้นที่พี่บอกแล้วว่าบัญชีที่หนึ่งสำคัญ คุณต้องไปดูก่อนว่าคุณต้องการให้เข้าบัญชีอะไร ที่มีบัญชีกระแสรายวันเพื่อการรับเงินอย่างเดียวโอเคแน่นอน วิ่งเข้าไปกระแสรายวันเพื่อการรับเงิน บัญชีแรกที่สมัครก็จะเป็นกระแสรายวันเพื่อการรับเงิน แต่ <coughs> อย่างกรณีของพี่เนี่ย พี่มีทั้งกระแสรายวันเพื่อการรับเงิน มีออมทรัพย์ แล้วก็กระแสรายวันจ่ายที่ผูกกับออมทรัพย์ ดังนั้นพี่มีสามบัญชี พี่เลือกสมัครโดยบัญชีแรกที่พี่กรอกคือบัญชีออมทรัพย์ เพราะพี่จะให้เงินมันวิ่งเข้าออมทรัพย์เลยไม่ต้องเขียนเช็คจ่าย เพราะพี่ไม่ได้โยกอัตโนมัติ บัญชีที่สองที่พี่สมัครก็คือจะเป็นบัญชีกระแสจ่ายที่เขียนเช็คจ่าย เพราะว่าเอ่อให้เราภาพ <coughs> ตอนที่เราวิ่งแผ่นเงินเดือน คุณเขียนเช็คเอาไปให้ธนาคารน่ะคุณใช้บัญชีอะไร ประมาณอย่างนั้นนะคะ พี่จะไม่ย้อนแล้วนะ ไปไล่ดูคลิปคลิปคลิปที่หนึ่งเอานะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราเมื่อเรา ปริ้นใบสมัครแล้วนะคะ เราก็ให้ผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเช็คนะคะ ให้เขามาลงนามต่อตรงนี้นะคะ ก็คือ เราดูว่าเงื่อนไขที่เราทำไว้กับธนาคารนะคะ สามในสี่ สองในสามอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็คือให้เขาเซ็นตรงนี้ พอเซ็นเสร็จนะคะ ผู้มีอำนาจลงนามตรงนี้คือนายกนะคะ แล้วก็ประทับตาอปทนะคะ แล้ว <coughs> นำไปส่งธนาคารตัวนี้จะเป็น pattern ที่เราปริ้นออกมาจากไฟล์ที่พี่สอนเมื่อกี้เนาะ พอเราจะหลังจากที่เราส่งไปนะคะ ให้เราคอยเช็คนะ ว่า ให้เราคอยเช็คเมลเนี่ย เมลผู้ติดต่อเนี่ย เมลผู้ติดต่อเนี่ย เขาจะส่ง dola มาให้ ว่าของเราเนี่ย dola อะไร เขาธนาคารจะเป็นผู้ให้เลขมานะคะ ก็คือเขาจะมีอ่า ตัวเลขตามหลังตัว dola เนี่ยอีกหกตัวนะคะ ต้องคอยไปเช็คนะ เขาก็จะส่งเมลมาตามเมลผู้ติดต่อนะคะ เห็นไหมเมลผู้ติดต่อเราให้เขาส่งเมลมาหาใครนะคะ บางคนเมลผู้ติดต่อใช้ชื่อเทศบาล ใช้เมลของเทศบาล ก็ต้องไปเปิดเมลของเทศบาล เขาจะส่งมาว่า dola คือ dola แล้วตามด้วยเลขอะไรนะคะสำหรับเมลผู้ติดต่อ จากนั้น <coughs> ใครเป็น admin หนึ่งใครเป็น admin สองเขาก็จะส่งรหัสมาให้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า admin หนึ่ง อ่าพี่แนะนำว่า admin หนึ่งกับ admin สองต้องเป็นคนละคนกันนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าเป็นคนคนเดียวกันอย่างที่พี่บอก มันจะไม่มีการคานอำนาจ มันจะมีการเสี่ยงการทุจริต นะคะ ดังนั้นเอาใครก็ได้ที่มีเมล หรือถ้าเป็น <coughs> ถ้าเอาให้ถูกก็เลยก็เป็นปลัดเป็นนายก แต่ถ้าเกิดว่าปลัดกับท่านนายกเนี่ยไม่ไม่อยู่ เราควรจะเอาปลัดกับท่านนายกไปเป็น authorizer ในการอนุมัติเช็คนะคะ ดังนั้น admin หนึ่ง admin สองเนี่ย อันนี้เป็นเป็นพี่พี่ในฐานะหัวหน้าฝ่ายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผอ แต่ว่าอันนี้พี่ทำให้ดู แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเมลเป็นคนละเมลกันนะคะ เบอร์โทรก็เป็นคนละเบอร์กัน ดังนั้น เน้นเลยเมลห้ามกรอกผิด ห้ามใส่เลขให้ห้ามใส่อะไรก็ได้ เพราะว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติ เขาจะส่งเมลมา สมมติเราพิมพ์ผิดไปหนึ่งตัวเนี่ย นั่งรอไปเถอะทำไมเอ๊ะเมลไม่ได้รับเมลสักทีนะคะ ปรากฏว่าพิมพ์ผิด Hotmail บ้างเอ่อ Gmail บ้างอะไรอย่างเงี้ย ห้ามพิมพ์ผิด ให้พิมพ์ให้ถูกทุกตัวอักษรนะคะ เพราะว่าของพี่เนี่ย <coughs> เคยเกิดเคยกรณีมาแล้ว ก็คือผอเนี่ยเขาใช้ dot co dot th แต่ว่าพี่ไปใส่ hotmail dot com ก็คือมันส่งไปแล้ว แต่ว่านึกออกปะจดหมายผิดซองอะ่ะ มันก็ส่งไปธนาคารเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเมลไหนถูกไม่ถูกเขาก็ copy ไปตามตัวเนี้ยว่าเราส่งอะไรไปให้เขา เขาก็ส่งมา ไม่งั้นเราต้องเสียเวลาทำเรื่องเปลี่ยนแปลงเข้าไปใหม่ นะคะ ดังนั้นสมัครครั้งแรกเราช้าอยู่แล้วเนาะสมัครให้มันถูก นะคะ พอสมัครเสร็จปุ๊บนะคะ ยื่นเอกสารไป ช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูว่าธนาคารเขายุ่งยากช้าไหม อย่างของพี่เนี่ยไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ เราก็คอยเช็คเมล พอเช็คเมลเสร็จปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ มันจะอยู่ในถังขยะ ก็มาที่อีเมลขยะ นะคะ มาดู ตอนแรกพี่ได้มาเนี่ย ก็คือมันอยู่ในอีเมลขยะนะคะ แล้วพี่เอามาเก็บไว้ถาวรนะคะ เราเข้าไปดูเนี่ย มันจะเป็นชื่อเนี่ย Corporate Banking ประมาณนี้นะคะ มันก็จะขึ้น Corporate Banking เห็นไหม ที่พี่ถูกเก็บไว้ถาวร มันส่งมาอ่าประมาณ ประมาณเมื่อ นี่ นะคะ พี่สมัครตั้งแต่ มกรานะคะ เขาก็จะส่งมา เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่า admin หนึ่งของคุณคืออะไร เห็นไหมคะ เราก็ต้องไปดูนะคะ ว่าเรา dola อะไรนะคะ เขาก็จะส่งมา ว่าเทศบาลของคุณ เห็นไหมคะ เขาจะส่งว่า ไอ ดี dola อะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็เอา dola เนี่ยไปใส่ นะคะ พร้อม admin นะคะ แล้วก็ไปดูว่าเรารหัสอะไร เมื่อเราได้มานะคะ <coughs> ก็เข้าไปที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยนะ Corporate นะคะ เลือก Corporate เลือกตัวสีฟ้า ครั้งแรกเนี่ยพอเราพอเราสมัครปุ๊บเนี่ย ทุกครั้งแรกที่เขาที่เราเข้ามาเนี่ย เขาจะบังคับให้เราเปลี่ยนรหัสทันทีนะคะ จำไว้นะคะว่ารหัสที่ธนาคารส่งมาครั้งแรก ต้องจำให้ได้ ไม่ต้องอพูดง่ายๆว่าไม่ต้องจำ เพราะว่าเมื่อเข้ามาในระบบครั้งแรกต้องตั้งสตินะคะพอไปก๊อปมาเสร็จปุ๊บเขาจะบังคับ ระบบมันจะบังคับให้เราให้เราเปลี่ยนรหัสทันทีนะคะ มันจะหน้าตาประมาณ ประมาณอย่างนี้ อ่า เราได้รหัสมาแล้วก็ใส่ dola dola ของเรา D O L A อ่า เราสมัครเข้าไป admin หนึ่ง admin admin หนึ่งนะคะ เนี่ย เราก็ไปก๊อป password ออกมา password จากเมลที่เราได้รับ นะคะเขาจะส่งมาว่า อ่า ของคุณ admin หนึ่งอะไร ก็เข้าไปที่เมลไปก๊อปมา เห็นไหมคะ ถ้าไปก๊อปอ่ะ มันจะ มันจะง่ายสุด ก็ควรจะเปิดเมลในเครื่อง เครื่องคอมที่เราจะไปตั้งรหัส นะคะ แล้วก็มาวาง paste วาง เสร็จปุ๊บก็ login พอ login เสร็จปุ๊บ เมื่อ login ปุ๊บ เขาก็จะบังคับให้เราเปลี่ยนรหัสทันที อ่า ประมาณอย่างนี้นะคะ ประมาณเหมือน เหมือนไม่ใช่ ไม่ใช่ลืมรหัส อ่า พอเปลี่ยนรหัสปุ๊บ มันก็จะให้เราใส่ dola อะไร แล้วเราก็เปลี่ยนรหัสใหม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็น admin หนึ่งนะคะ admin สองก็เหมือนกัน เมื่อ เมื่อได้ ได้เข้ามานะคะ เราก็ต้อง ต้องเปลี่ยนรหัสเหมือนกัน ก็คือพี่จะสอนไว้ในไอ้สิบเอ็ดขั้นตอนนะคะ อย่างที่พี่บอกให้เข้าเมลพี่นะคะ เข้าเมลพี่ เสร็จปุ๊บ ไปตรง chalida นะคะ มาที่จุดสามจุด พิมพ์คำว่า สิบเอ็ด ขั้นตอน ตอนแรกพี่ทำสอนไว้เมื่อเมื่อประมาณมกราเนาะ ตอนนั้นยังไม่ได้อัดคลิป มันก็เลยไม่มีในคลิปนะคะ พี่ก็จะทำเป็น สิบเอ็ด ขั้นตอนไว้ เห็นไหมคะ ขั้นแรกเรื่องว่าด้วยเรื่องของการสมัครนะคะ ค่ะ อันที่สองเนี่ย พี่จะบอกว่าเมื่อได้รับรหัส admin หนึ่ง admin สอง มาแล้ว ให้ทำตามนี้ก็คลิกเข้าไปในนี้นะคะ มันก็จะมีรูปบอก เห็นไหม พี่จะอธิบายอย่างละเอียดไว้นะคะ ในนี้ นะคะ ว่าเมื่อเข้ามาให้มามามาทำแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ไอตัวนี้ก็คือ dola แล้วพิมพ์คำว่า admin หนึ่ง แล้วก็ใส่รหัสที่เขาให้มาใช่ไหมคะ พอเขาให้มาเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะ มันจะบังคับให้เราเปลี่ยนรหัสทันที รหัสใหม่ที่กำหนดก็คืออ่าแปดตัวอักษรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษมีอักขระ อักขระนี่ก็คือดอกจันอ่าตัว อ่าตัว slash ตัวอะไรอย่างเงี้ย ตัว sharp ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีตัวเลขนะคะ จากนั้น เราก็ พิมพ์ confirm ก็คือยืนยันรหัสที่เราเปลี่ยนใหม่ นะคะ เห็นไหมคะ พี่จะสอนไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราดูก่อน มีความยาว รหัสต้องมีความยาว แปดถึงยี่สิบ นะคะ มีตัวอักขระ อ่า เป็นตัวภาษาอังกฤษ พี่แนะนำว่าควรจะใช้ตัวเล็กทั้งหมดนะ เพราะว่าเพราะอะไรที่ผ่านมา คือเราอะจำรหัสไม่ได้ พอจำรหัสไม่ได้จำไม่ได้ว่า เออแล้วจดนะคะ เวลาจดเนี่ย ไอพิมพ์เข้าไปเนี่ย ตอนตั้งรหัสเนี่ยตั้งเป็นตัวเล็ก พอจดจดเป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ก็คือผิดเพี้ยนเลยนะคะ รหัส มันจะถือว่าไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกกำหนดให้มันให้มันครบ มี <coughs> เสร็จปุ๊บต้องมีตัวเลขด้วย นะคะ เนี่ยประกอบไปด้วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเราทำครบทุกห้ามันก็จะมี เครื่องหมายขีดถูก แปลว่ามันยอมรับให้เราทำได้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมพอเสร็จปุ๊บเราก็มา confirm รหัส เห็นไหมคะ ถ้ามีครบทุกอันอย่างเงี้ย ก็ มีครบทุกอันก็ให้เปลี่ยนเป็น confirm พอ confirm เสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าได้เปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าใหม่โดยการเข้ารหัส นะคะ <coughs> เข้า admin หนึ่ง โดยรหัสใหม่ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ admin หนึ่ง admin สองนะคะ ทำเหมือนกันหมด พอทำเสร็จปุ๊บให้เราถ่ายรูป ถ่ายรูปรหัสใหม่นะคะ ก็คือมันจะเป็นตรงนี้เห็นไหมมันจะมี ตัวเปิดตาปิดตาเนี่ยคลิกที่ลูกตาหนึ่งครั้ง นะคะ ลูกตาที่กากบาทเนี่ยมันก็จะคือว่าไม่ให้ใครเห็นรหัสเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราคลิกที่ลูกตาเนี่ยมันก็จะเปิดตา เปิดตาปุ๊บมันก็จะเห็นเครื่องหมายทั้งหมดที่เราใส่ นะคะ ให้เราทำการ print screen ก็ได้ <coughs> กด print screen ก็คือให้ไปดูที่ คีย์บอร์ดนะคะ มันจะมีคำว่า P R T S C นะคะ นั่นคือการแคปหน้าจอหรือการ print screen นะคะ หรือเราถ่ายรูปไว้ก็ได้ ถ่ายรูปแล้วก็แปะปริ้นไว้ว่าเรากำหนดรหัสเป็นอะไร ตัวนี้สำคัญมาก เพราะส่วนใหญ่จะชอบลืมรหัส จำรหัสไม่ได้ ใส่รหัสไม่ได้ พี่คะทำรหัสไม่ได้ ถามว่าเป็นปัญหาไหม มันก็ไม่เป็นปัญหาแล้วค่ะ ถ้าเมลเราถูกนะคะ แต่มันเสียเวลา เราทำลืมรหัสได้นะคะ ลืมรหัส แล้วก็พอลืมรหัสปุ๊บเนี่ย มันจะต้องส่งเมลเข้ามา ส่งรหัส โอ ที พี เอารหัส โอ ที พี เข้าไปกรอกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเสียเวลานะคะ ดังนั้นเมื่อได้รับรหัส admin หนึ่ง admin สอง ปุ๊บ ให้รีบเปลี่ยนรหัสทันที นะคะ พอเปลี่ยนรหัส <coughs> นี่คือการ เปลี่ยนรหัส เนาะ เมื่อเปลี่ยนรหัสเสร็จปุ๊บทำไงต่อ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่แค่เรื่องของเมื่อได้รับรหัส admin หนึ่ง admin สอง มา แล้วก็เปลี่ยนรหัสก่อนเนาะ มันจะได้ทำเป็นคลิปสั้นๆ พวกเราจะได้แบบดูแล้วไม่ไม่ยาวเกินไปนะ ไม่เว่นเวอร์เกินไปนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่เอา สิบเอ็ด ขั้นตอนใน Facebook เนี่ย เอาทิ้งไว้ให้เราดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สิบเอ็ด ขั้นตอนในเรื่องของตรงนี้จะได้เข้าไปดูกันง่ายๆนะคะ ว่าว่าว่าทำแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค คลิปเรื่องของการเปลี่ยนรหัส เอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ทำคลิปต่อไปนะ คอยติดตามนะคะ